เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง แมนยู อัปเดต ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง แมนยู อัปเดต ว่าได้ชัวร์ วันนี้ในรอบค่ำมาเริ่มกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่กองกลางตัวเก๋าวัย สามสิบสาม ปีของทีมครับ ที่เครื่องเริ่มติดจนกลายเป็นขุนพลที่รูเบนอาโมริมจะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับช่วงท้ายซีซั่นนี้ แต่กับสถานการณ์ของเขากับสโมสรก็ยังคงตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามว่าในซีซั่นหน้าเจ้าตัวเนี่ยจะยังคงได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อหรือเปล่า เนื่องด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับ และโดยเฉพาะกับเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงมากถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ถือว่ามากที่สุดในทีมเวลานี้แล้วด้วย และต่อเรื่องดังกล่าวครับ ล่าสุด Daily Mail สื่ออังกฤษได้ออกมารายงานว่า ตอนนี้โอกาสย้ายออกของคาเซมิโร่ในช่วงซัมเมอร์นี้ถือว่าปิดลงแล้ว รูเบนอโมริมประทับใจในผลงานของคาเซมิโร่เป็นอย่างมาก หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบทบาทใหม่ที่เขาได้รับในระบบของอาโมริม ที่ไม่ต้องรับผิดชอบเกมรับมากนักเหมือนในยุคของเอริค เทนฮาก และรูเบนอโมริมก็ค้นพบการใช้งานคาเซมิโร่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้วในเวลานี้ครับและตอนนี้เขาเองก็มองว่าคาเซมิโร่คือนักเตะคนสำคัญในการสร้างทีมใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ถึงแม้นักเตะจะมีอายุปาเข้าไป สามสิบสาม ปีแล้วก็ตาม นอกจากนี้ครับยังมีรายงานเสริมว่าคาเซมิโร่กำลังได้รับความสนใจจากอัลนาเซอร์ ทีมดังในซาอุดิโปรลีก และก็ทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในสหรัฐอเมริกาหลายทีมเลยครับ ที่มีติดต่อเข้ามาบ้างแล้วก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะเปิดฉากขึ้นด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามครับในตอนนี้อนาคตของคาเซมิโร่อาจต้องรอเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าในปีหน้าจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับทีมแล้ว และหากว่ารูเบนอโมริมต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อด้วยการขยายสัญญาออกไป คาเซมิโร่อาจจำเป็นต้องลดค่าเหนื่อยลงมาจากที่เขารับในปัจจุบัน ดังนั้นตอนนี้ครับจึงมีโอกาสเกิดขึ้นในทั้งสองทาง ไม่ว่าจะเป็นการแยกทางกันในหน้าร้อนนี้เลย รวมถึงการต่อสัญญาใหม่ออกไปด้วย มาต่อกันที่เรื่องดราม่าก่อนเกมนัดชิงยูโรปากับสเปอร์ช่วงประมาณ สอง สัปดาห์ข้างหน้านะครับ เมื่อทางไมค์คีแกนสายข่าวของ Daily Mail ได้ออกมาประโคมข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะงัดนโยบายรัดเข็มขัดแบบเข้มงวดอย่างต่อเนื่องครับ โดยจะไม่แจกตั๋วฟรีสำหรับนัดชิงชนะเลิศให้กับเหล่าสตาฟในสโมสรเข้าไปร่วมเชียร์เหมือนเกมนัดชิงแชมป์ยุโรปปีก่อนๆหน้า ซึ่งก็ผิดกับทางสเปอร์ที่แจกตั๋วฟรีให้กับพนักงานประจำทุกคนคนละใบไปเชียร์ถึงขอบสนาม และกับรายงานเพิ่มเติมครับจากโควต้านัดชิงของทั้งสองสโมสรที่จะได้รับทีมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบนั้น ส่วนหนึ่งสโมสรจะเก็บไว้ให้กับเหล่าพนักงาน ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าสเปอร์นะพวกเขาเตรียมจะจ่ายให้พนักงานคนละใบเลยนะครับจำนวนกว่า ห้าร้อย ที่นั่ง แต่ในฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นนะครับจะใช้วิธีการจับฉลากแจกแค่บางคนที่โชคดีเท่านั้น ส่วนคนที่พลาดไปก็จะได้รับบัตรเชิญไปชมการถ่ายทอดสดที่จัดในแมนเชสเตอร์โดยให้เครื่องดื่มฟรีแค่สองแก้วสำหรับพนักงาน ส่วนแขกที่มาเชียร์ทั่วไปนะครับต้องจ่ายเอง ในขณะเดียวกันครับทางไมค์คีแกนก็รายงานเสริมมาอีกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะปลดพนักงานครั้งใหญ่อีกเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพนักงานทั้งหมด หลังจากที่เคยปลดจำนวนจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนมาเหลือ เก้าร้อย คนในปัจจุบัน แต่ล่าสุดนะครับไมค์คีแกนยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะปลดอีกราว สองร้อยห้าสิบ คนเพื่อให้ตำแหน่งในการทำงานต่างๆมีความกระชับมากขึ้นและไม่เกิดการทำงานเสียเปล่าโดยไร้ประโยชน์ซึ่งหน้าที่พนักงานในปัจจุบันระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้พวกเขาเนี่ยมีพนักงานเพียงแค่ หกร้อย คนนะครับ ก็ถือว่าน้อยกว่าเราถึง สามร้อย คนด้วยกัน ดังนั้นกับการที่ INEOS จะปลดพนักงานอีกรอบก็คงไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงแหละครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของราสมุส ฮอยลุนกองหน้าของทีมนะครับที่เจ้าตัวเริ่มกลับมายิงได้บ้าง แต่ว่าผลงานโดยรวมก็ยังถือว่ามีบทบาทน้อยมากในแต่ละเกม ซึ่งเจ้าตัวครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทาง เอ็ม ยู ที วี สื่อของสโมสรนะครับถึงผลงานของตัวเองด้วยเขาก็ยอมรับว่ามีจิตตกบ้างครับในช่วงที่ยิงไม่ได้หลายๆเกมติดต่อกัน แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้พยายามพัฒนาตัวเองตลอด เพื่อให้สมกับการได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะยอมรับว่าการเป็นแชมป์ยูโรปานั้นคือเป้าหมายสำคัญของทีมเลยครับโดยกับเรื่องนี้ราสมุส ฮอยลุนได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรามีความสุขมากที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศแต่ก็ไม่สามารถจะกลบผลงานของทั้งซีซั่นไปได้ จึงอยู่ที่ว่าผลงานในลีกของเราไม่ดีพอแต่เราก็เล่นเพื่อคว้าถ้วยรางวัลและเราก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาได้ ผมคิดว่าเราเองก็พัฒนาขึ้นมากนะในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกจะไม่ดีมากนักถ้าเทียบกับผลงานในยุโรปแต่ในพรีเมียร์ลีกเราค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าเราจะรู้ว่าต้องดีมากกว่านี้ก็ตามแน่นอนว่ามีช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผมด้วยเมื่อคุณทำประตูไม่ได้ติดต่อกันมาหลายเกมแบบนั้นแม้ผมจะบอกว่าผมสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองไปบ้างคุณจะรู้สึกหดหู่และก็หงุดหงิดกับมันมากขึ้น ผมแค่ต้องย้อนกลับไปในเรื่องของเบสิกและก็โฟกัสในสิ่งที่ผมสามารถทำได้เพื่อพยายามปรับปรุงตัวเองผมคอยตรวจสอบตัวเองพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นอะไรทำนองนั้นช่วงเวลาที่ยากลำบากจะทำให้คุณเก่งขึ้นและคุณจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากช่วงเวลาเหล่านั้นแหละผมเคยบอกเสมอว่าผมรู้ว่าสโมสรฟุตบอลแห่งนี้เป็นอย่างไรและมันก็มีความกดดันมากแต่นั่นก็คือเหตุผลที่ผมย้ายมาที่นี่ผมอยากแสดงตัวตนของผมบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรากำลังโฟกัสไปที่โอกาสที่เรามีที่นี่โอกาสเหล่านี้สามารถมอบบางสิ่งจากปีนี้ให้กับเราเพื่อใช้ในซีซั่นหน้าและผมก็เชื่อว่าการคว้าถ้วยรางวัลมาครองได้นั้นมันสำคัญเสมอสำหรับสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาต่อกันที่ความเห็นของพอลสโคตำนานแดนกลางของทีมครับกับความเห็นของเขาที่มีต่อบทสัมภาษณ์ล่าสุดของรูเบนอาโมริมที่เหมือนว่ากุนซือชาวโปรตุเกสจะยอมรับว่าเขาได้โยนเกมลีกทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้จะเหลือเกมให้เล่นอีกถึงสามเกมและมุ่งเน้นไปที่การพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปอย่างยูโรปาลีกมากกว่าที่มีความสำคัญกับทีมมากที่สุดในเวลานี้แล้วซึ่งทางสโคครับก็รู้สึกไม่เห็นด้วยอย่างแรงเพราะเขาคิดว่าอาโมริมน่ะควรจะมีแผนในการรับมือกับบอลลีกเอาไว้ด้วยถึงแม้ว่าตอนนี้มันไม่ได้มีผลต่อการลุ้นอันดับไปเล่นบอลยุโรปหรือว่ามีผลต่อตารางคะแนนอะไรมากมายแล้วก็ตามโดยต่อเรื่องนี้ครับโพสโคได้แสดงความเห็นผ่านทาง ที เอ็น ที Sport ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะสามารถลงเล่นได้ สองถึงสาม รายการพร้อมกันโดยไม่ต้องทิ้งเกมไหนไปและพวกเขาก็ทิ้งเกมลีกไปอย่างชัดเจนแล้วผมไม่ชอบและไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยและผมเชื่อว่าเราต้องมีมาตรฐานบางอย่างที่จำเป็นในทีมกับเกมพรีเมียร์ลีกมันเหมือนกับว่าพวกเขาลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกโดยยอมรับไปแล้วว่าพวกเขาจะไม่มีทางชนะเกมนั้นได้ซึ่งมันบ้ามากและผมคิดว่าทุกคนคงจะยอมรับกับเรื่องแบบนี้ได้ยากผมคิดว่าผู้จัดการทีมยอมรับแม้ว่าเขาจะออกมาบอกไม่ยอมรับก็ตามเขาไม่ได้จัดทีมลงสนามกับทีมอื่นเพื่อคว้าชัยชนะในเกมลีกแล้วและผมคิดว่าแม้แต่แฟนบอลก็ยังคิดว่าเราควรจบซีซั่นนี้ไปแล้วด้วยเพราะว่าผลงานในลีกซีซั่นนี้มันเป็นหายนะอย่างแท้จริง เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเจ้าหนุ่มเลนี่โยโรกันนะครับที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมายอมรับว่าเขานั้นได้มีการทักคุยกับริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของทีมเพื่อขอ trick คำแนะนำเพื่อนำมาปรับปรุงวิธีการเล่นของตัวเองซึ่งเขาก็ยอมรับว่านี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากเมื่อการที่สโมสรเคยมีเหล่าตำนานในตำแหน่งกองหลังมากหน้าหลายตาค้าแข้งมาก่อนเขาเองก็อยากจะเก่งและอยู่ในใจแฟนๆของสโมสรเช่นกันครับโดยต่อเรื่องนี้เลนี่โยโรได้ให้สัมภาษณ์กับทาง เอ็ม ยู ที วี ว่า ผมพูดคุยกับโค้ชอยู่บ่อยๆนะและหลังไมค์ผมก็มีการพูดคุยกับริโอเฟอร์ดินานด์ด้วยพวกเขาให้คำแนะนำผมและเมื่อนักเตะอย่างริโอเฟอร์ดินานด์สามารถให้คำแนะนำกับคุณได้คุณก็ควรจะทำตามคำแนะนำเหล่านั้นแน่นอนว่าผมมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และก็เพื่อคว้าถ้วยรางวัลดังนั้นเมื่อคุณเห็นผู้เล่นอย่างริโอเฟอร์ดินานด์เนมันยาวิดิชและก็ราฟาเอลวารานคุณอยากจะทำได้เหมือนกับพวกเขาอย่างแน่นอนคุณต้องการที่จะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆและก็เป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมและยิ่งเมื่อบรรดาแฟนบอลนำผมไปเปรียบเทียบกับเหล่าตำนานเหล่านี้ก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งผมภูมิใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ